สวัสดีปีใหม่ค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะเพื่อนๆทุกคนหรือปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง นะทุกคนหนึ่งปีผ่านไปเร็วมากๆเลยนะตอนนี้นะตั้งแต่โอมาทำช่องโอโอโนฮาวนะรวมแล้วก็ประมาณเก้าเดือนโอทำตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะก็เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาแล้วก็มกราเดือนนี้นะเนื้อเดือนมกราคมก็เข้าสู่เก้าเดือนแล้วนะเป็นเดือนที่เก้าแล้วนะเก้าเดือนนะคะเรามีผู้ติดตามขนาดนี้ถือว่าเป็นความเป็นการประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยสำหรับโอนะโอมีความพึงพอใจมากเลยที่เรามียอดผู้ติดตามขนาดนี้แล้วนะทุกคนทั้งที่เราทำมาแค่เก้าเดือนนะทุกคนเนาะเพราะเราเป็นแค่ช่องเล็กๆนะทุกคนเราไม่ใช่ช่องที่ใหญ่โตอะไรมากมายนะคะแล้วก็ไม่ได้มีผู้ติดตามอะไรเยอะแยะมากมายแต่เป็นผู้ติดตามในระดับนี้ถือว่าพึงพอใจแล้วแล้วก็เป็นผู้ติดตามที่มีคุณภาพแล้วก็รักเพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าหรือว่าเพื่อนใหม่เนาะขอบคุณทุกคนเลยตลอดปีตลอดเก้าเดือนที่ให้ความรักและก็เอ็นดูโอโอโนฮามาเสมอมาเลยนะคะทุกคนถึงแม้ว่าเราเป็นช่องน้อยๆขอบคุณทุกคนมากเลยที่มาเอ็นดูแล้วก็มาช่วยดูวิดีโอนะคะให้ให้กับโอโอโนฮาวเนาะทุกคนถึงถึงจะมีวันนี้ได้เนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆเลยขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาเนาะตั้งแต่ที่เราทำคลิปมาเนาะทุกคนเนาะตั้งแต่ที่โอเข้ามาทำนะคะช่องโอโอโนฮาวถือว่าเป็นการเรียนรู้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะโอต้องเรียนรู้ในการทำคลิปนะคะว่าโอจะทำคลิปแบบไหนออกมาแบบไหนถึงแม้ว่าคลิปของเราจะไม่ปังเนาะทุกคนเชื่อไหมมีแค่คนดูหลักสิบหรือว่าหลักร้อยถือว่าภูมิใจแล้วถือว่าการทำคลิปของเราถือว่าประสบความสำเร็จแล้วที่มีคนมาดูคลิปของเราถือว่าโอ้ดีใจมากๆแล้วนะทุกคนเนาะเพราะเราไม่ใช่ช่องที่ดังเราคงจะไม่หวังที่แบบอะไรที่โน่นแต่ว่าถ้าเรามีคนมาดูเยอะๆหรือว่าคลิปเราปังก็ถือว่าเป็นอ่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วกันเนาะถือว่าวันนั้นขอขอให้มีวันนั้นขอให้เพื่อนๆมีวันนั้นด้วยเหมือนกันนะแต่ว่าเราเราก็คงจะหวังไปก่อนนะทุกคนว่าเราก็คงยังยังไม่ถึงระดับนั้นเพราะฝีมือเราเรายังไม่อะไรมากมายเนาะทุกคนเนาะนั่นแหละนะคะเราก็มาเรียนรู้ในการทำคลิปนะคะทำคลิปเสร็จแล้วเราก็มาเรียนรู้ในการตัดคลิปนะคะว่าเราจะตัดคลิปแบบไหนออกมาแบบไหนแบบไหนเนาะนะคะถ้าเรามีเวลาเยอะเราก็มีทำอ่ามีเวลาที่จะมานั่งตัดคลิปให้ออกมามีคุณภาพมากยิ่งขึ้นหรือว่าช่วงไหนที่โอ้ไม่ค่อยมีเวลานะคลิปก็จะออกมาแบบไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะทุกคนเนาะนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างก็แล้วแต่เวลาที่เรามีนะเราก็มาเรียนรู้การทำคลิปเสร็จแล้วนะโอ้ก็มาเรียนรู้ในการตัดคลิปใช่ไหมทุกคนแล้วก็หลังจากนั้นก็มาเรียนรู้ว่าในการที่เราจะโพสต์ออกไปสู่โลกโซเชียลทุกคนทั่วโลกได้รับชมนั้น มันจะมีหลายขั้นตอนใช่ไหมทุกคนเพื่อนๆก็คงจะเรียนรู้เหมือนกันเหมือนกับโอเลยหลายๆท่านก็คงจะเป็นเหมือนกันแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ไม่ได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ให้ให้ได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยทีเดียวเนาะทุกคนเราก็ค่อยเรียนรู้ไปเหมือนกันฟังเพื่อนๆมาบ้างฟังหลายๆคนมาบ้างฟังอ่าหลายๆคนที่มีประสบการณ์มาก่อนรุ่นพี่นะคะที่ที่ผ่านมาก่อนที่ประสบความสำเร็จมาก่อนก็มาสอนน้องๆนะแล้วก็เราก็เรารู้อะไรเราก็แบ่งปันให้กับเพื่อนใหม่นะคะในในช่วงต่อๆไปเหมือนกันเนาะทุกคนเนาะนั่นแหละนะคะก็หลังจากที่เราทำช่องมาก่อนก่อนหน้านี้ใช่ไหมทุกคนโอเป็นผู้ชมมาตลอดเลยนะทุกคนตั้งแต่ก่อนที่เราจะมาทำช่องเก้าเดือนนี้ใช่ไหมคะโอเป็นผู้ชมมาตลอดเลยเราไม่ได้เป็นผู้ทำนะไม่ได้เป็นผู้สร้างเพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้เลยว่า การทำช่องนะเป็นสิ่งที่ยากแค่ไหนนะทุกคนนะมีความยากมากๆเลยเราเราคิดว่าเป็นเรื่องที่ง่ายแต่ทุกคนเพื่อนๆเริ่มจะรู้แล้วแหละหลายๆคนที่เข้าก้าวเข้ามาสู่การทำช่อง YouTube ก็เริ่มจะรู้แล้วแหละนะคะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ง่ายเลยนะคะทุกคนเนาะมันเราต้องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรลงแรงนะคะลงกำลังใจลงแรงเป็นอย่างมากเลยเนาะเราต้องใช้เวลาอย่างมากเลยใช้เวลาในการทำในการสร้างเยอะแยะมากมายทุกสิ่งทุกอย่างนะคะช่องของโอเป็นช่องที่จิปาถะนะทุกคนนะคะเป็นลักษณะที่แบบมีทั้งอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นการเดินทางท่องเที่ยวนะก็จะมีทั้ง playlist ที่แบบเป็นเดินทางท่องเที่ยวนะแล้วก็เป็นการทำอาหารนะคะทำอาหารก็จะมีการทำอาหารในต่างแดนนะคะหรือไม่ก็มีคลิป short คลิปวิดีโอสั้นใช่ไหมคะก็จะมีด้วยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมีมีมีการเดินการดำเนินชีวิตในแต่ละวันด้วยนะที่จะเผยแพร่มาให้เพื่อนๆได้รับชมในแต่ละ playlist นะก็จะมีนะโอก็จะแยกย่อยออกมาและการลักษณะทำช่องของโอนะโอจะไม่เน้นเป็นคอนเทนต์คอนเทนต์ใดคอนเทนต์หนึ่งนะช่องโอจะเป็นช่องจิปาถะที่รวมหลายๆอย่างไว้ในช่องนี้นะคะแต่ว่าก็จะแยกเป็น playlist ให้เพื่อนๆได้ชมได้ได้สามารถเลือกดูเลือกชมได้ตามความชอบเลยเนาะนะมีทั้งอาหารมีการเดินทางท่องเที่ยวนะแล้วก็มีคลิปวิดีโอสั้นๆเนาะสำหรับใครที่มีเวลานะคะก็จะมีวิดีโอสั้นวิดีโอวิดีโอสั้นวิดีโอ short มาให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะคะอืมชอช้างโซโซไปละ แล้วก็จะมีการทำอาหารด้วยนะคะก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านเลยนะคะเพื่อนๆสามารถรับชมได้เลยเนาะนะคะก็วันนี้ก็มาทำคลิปขอบคุณเพื่อนๆด้วยแล้วก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะคะที่ที่ที่ผ่านมาที่เรา มีความกลมเกลียวแล้วก็เหนียวแน่นกันมาเสมอมาเรารักทุกเพื่อนทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เราได้มาเรียนรู้และไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเราได้มาเรียนรู้กันที่นี่แล้วก็มามามาผูกพันกันที่นี่มาทำงานด้วยกันมาร่วมงานด้วยกันแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณทุกๆคนนะสำหรับปีที่ผ่านมาด้วยนะคะนี่แล้วนะขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขสมหวังในทุกเรื่องนะคะรักษาสุขภาพขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาเลยเพื่อนใหม่นะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องน้อยๆช่องโอโอโนฮาวฝากทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะรักทุกคนเหมือนเดิมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ฉลองกันอย่างมีความสุขนะทุกคนสวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
นะคะ
Happy New Year Happy New Year all friends around the world. Thank you so much for visiting my channel ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะขอบคุณมากมายสวัสดีปีใหม่อีกรอบนะคะลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ